จุ่มดีมากเลยพี่น้อง ดอกแรกแหกมันครับพี่น้อง เห็ดไข่ดงครับ ครับ สวัสดีเอฟซีทุกคนเนาะครับเนาะ เอฟซีคนเก็บเห็ดครับผม คนเก็บเห็ด channel มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 16 ครับพี่น้อง เดือนกันยา พ.ศ. 2566 ครับ มื้อเลขออกพี่น้อง มื้อหมานของไผหลายคน มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง เข้าป่าแถวบ้านเนาะครับเนาะ ไปลุ้นไปชมนำกันครับพี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับมื้อนี้ ไปลุ้นกันครับ เห็ดไข่ดงอีกครับพี่น้อง ดอกมันตุ่มๆ อยู่ กล้องสิบ่ชัดเด้อพี่น้อง แต่มันเป็นอีหยังอยู่ แบบอากาศมันมีความชื้นสูงพี่น้อง แบบเป็นอายหมอกเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้กล้องบ่ชัดพี่น้อง กล้องมัวครับ ดอกแรกแหกมันครับพี่น้อง เห็ดไข่ดงครับ ไข่ดงอีกครับพี่น้อง ตัวนี้พันธุ์สีขาวๆ เด้พี่น้อง โอ้ ปวกอีกพี่น้อง โอ้ สีดอกโป่ง ครับ เห็ดปวกพี่น้อง มาพ้ออยู่น้อยหนึ่ง ครับ เห็ดปวกขอดอเนาะพี่น้องเนาะ ชื่อเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่พอทางอื่นมันก็สิเอิ้นต่างกันไปพี่น้อง ปวกจิกปวกหยังมันก็ว่าไป แต่ทางอุบลเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกขอดอครับ ก็เพิ่นจะเกิดช่วงข้าวดอถอกเนาะครับเนาะ ข้าวเหนียวดอหรือว่าข้าวเจ้าดอครับ กับประมาณกลางเดือนกันยาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็จะเกิดช่วงเวลาเก่าเพิ่น ค่ะ หักหัวล่างพี่น้อง เก็บยากพี่น้อง ดอกตูมเพิ่นพี่น้อง ขาแบบยาวครับ หมู่เดียวกันนะพี่น้อง เพิ่นเป็นย้ายๆ ออกมาครับ เห็ดไข่ดงพี่น้อง อันนี้จิ้มพี่น้อง ตัวนี้หมู่เพิ่นอยู่บ่เลิกครับ อยู่ตื้นๆ หนึ่ง ถ้าเอาเสียมจิ้มอะ ปวกมันสิมุ่นเนาะครับเนาะ นี่ที่รอคอยออกเลยพี่น้อง เป็นดีใจคักพี่น้อง ถามมาดนละ บ่เห็นออกจักเทื่อ เห็นแต่ทางอื่นเพิ่นออกพี่น้องเอ้ย ทางบ้านผมฝนมันตกดีคักหลาย แบบน้ำมันท่วมเนาะครับเนาะ น้ำมันท่วมอยู่บ่เซา เฮาก็งาดฝนพี่น้อง ก็ออกเลย เมื่อคืนนี่ก็ตกมาอีกแบบแฮงคือกัน แต่ว่าบ่โดนปานใดพี่น้อง เป็นดอกตูมๆ เพิ่น โอ้ย กำลังงามพี่น้อง จุ่มน้อยๆ ก็มีพี่น้อง นะครับ มืดแน่เลยพี่น้อง มันย้อนแสงครับ เห็ดมันเกิดอยู่ในพี่ นี่พี่น้อง งามๆ เลยครับ ครับ มาสรุปคลิปกันนะครับเนาะ มาฮอดบ้านแล้วครับตอนนี้ นี่พี่น้อง ยอดเห็ดของเฮาครับ เป็นเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกขอดอครับ หรือว่าเห็ดปวกจิก หรือเห็ดปวกตาบนำพี่น้อง ครับ เห็ดปวกตาบดอกหนึ่งสองดอกเนี่ยพี่น้อง ก็เป็นเห็ดปวกขอดอครับ มันก็ออกพี่น้อง เห็ดหมู่เดียวนะครับเนาะ ก็สิได้แกงใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ผมสิยกมาให้เบิ่ง เย้ ดอกกำลังงามครับ เห็ดชนิดนี้เพิ่นสิดอกน้อยเลยพี่น้อง เห็ดปวกขอดอนี่ สิดอกน้อยๆ นะครับ ตัวนี้ฮังปวกเพิ่นติดมานำ ปวกเพิ่นอยู่ตื้นแฮงพี่น้อง บ่ได้กิมเลย ดึงเอาเลย พี่น้อง กำลังงามครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักคลิปนี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนำครับ พ้อกันคลิปหน้า ลุ้นกันมื้ออื่นพี่น้องว่าสิหมานเห็ดปวกอีกบ่ ไปครับ มื้อนี้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ